ครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบ่าวน้องนะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งความงามของเขื่อนตาเกาครับผม หรือว่า เขื่อน ตาคัน เพิ่นเก่าตัวครับเนาะเพิ่นจังคันนะครับเนาะพี่น้องเนาะอยู่อำเภอตั้งอยู่อำเภอกาบเชิงครับผม สมัย <coughs> เมื่อ50 ปีที่แล้ว ญี่ปุ่นได้มา สร้างครับผม มาเบิ่งทิวทัศน์อาหารแล้วก็ความสวยงามครับผมไปครับ รอบข้างนี่ก็เป็นโขดหินครับ นี่ครับนี่ รอบข้างนี่เป็นโขดหินทิวทัศน์สวยงามครับ บริเวณด้านล่างนี่ก็เป็นลานค้า นะครับผมผู้คนก็เข้ามาเที่ยวกันหลาย ครับเนาะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่ ญาติพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็สิมากันหลายครับผม สร้างเมื่อปี 1982 ครับผม เขื่อนห้วยตะเกามอบโดยรัฐบาลญี่ปุ่น ไปครับ กับข้าวกับน้ำเป็นก็มีหลายครับผมว่าเป็นใส่กรอกใส่หยังครับ นะครับเนาะ ไป บรรยากาศบริเวณเขื่อนครับ สำหรับบริเวณที่เราผ่านมาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น ต้นเขื่อนครับผม สังกะสีเพิ่งพักแล้วก็กระท่อมหมู่ อยู่ข้างหน้าที่พี่น้องได้เห็นกันนี่ก็เป็นร้านอาหารครับผม อยู่ บริเวณ เขื่อนเนาะครับเนาะ รับลมชมวิวแล้วก็บรรยากาศครับผม ของเขื่อนตะเกาเขื่อนตะเกานี่ก็จด พื้นที่ ช่องจอมครับผมโอ้ยพื้นที่กัมพูชาครับผมหางนี่ไปพูนถึงภูเขาขนาดนะครับผม ถึงภูเขาด้านหน้าพูนเป็นกัมพูชานะครับเนาะ ด้านหน้านี่ก็เริ่มมีห่วงยางเข้ามาแล้วครับผมห่วงยาง เนี่ย ด้านหน้าครับมีบริเวณห่วงยางนะครับเนาะ ใกล้สิถึงสงกรานต์แล้วครับผม ห่วงยางห่วงยาง เพิ่นเริ่มมาขายกันแน่ละ อย่าลืมนะครับผม เขื่อนตาเกาช่องจอมนี่ตั้งอยู่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ เด็กน้อยก็เริ่มมาเล่นน้ำกันแล้วครับผม ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่หาหมองนั่งบ่พอครับผมรถจอดเต็ม เพื่อน เดี๋ยวเราไปขี่รอบเล่นบริเวณพุ่นครับผมบ่าวน้องกับสิพาไปครับผมตรงไปนี่ก็เป็นบ้านตะเกาครับผมทางลัดไปบ้านตะเกาครับ ข้างหน้าเพิ่นก็สิตกปลากันหลายครับ เขื่อนตาเกาว์กาบเชิงนี่ อาหารอร่อยครับผม ว่าจะเป็นปลานิลนึ่งมะนาว แปะซะปลาช่อนครับผมหลากหลายเมนูครับผม นี่แหละครับผม ด้าน สันเขื่อน อีกข้างหนึ่งนี่ก็เป็นป่าดิบชื้นส่วนมากสิบ่ค่อยมีคนเข้ามาดอกครับผมข้างล่างนี่ สิเป็นต้นไม้ทึบหนากัน งูหลายครับผมเพราะว่าจะเป็นงูจงอางนี่งูจงอางนี่ที่ เพิ่นบ่กล้าเข้ามากันเนาะ เราก็ชมเบิ่งบริเวณสันเขื่อนครับผมช่วงนี้ครับตกเบ็ดตกหยังกัน พี่น้อง เขื่อนตะเกานี่ก็โอ้ เลี้ยงคนในพื้นที่มาหลายชั่วโคตรนะครับผมหลายชั่วการนานนะครับผม ตกเบ็ดหาปูหาปลาไปขายกันงุ่มหอยงุ่มหยังกัน บอสเป็นบรรดาเซียนเบ็ดแล้วก็ เซียน <coughs> มองครับผม มาชมวิวทิวทัศน์กันได้นะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมบรรยากาศกัน ยอดครับผมบริเวณสันเขื่อนตะเกาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ่าวน้องกับสกีรถออกไป อีกฝั่งหนึ่งสามารถไปได้ครับผมมันเป็นป่า สามารถออกไปได้ ตัวนี้ก็เป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบเนาะรับผิดชอบของ ทหารครับผม บ่าวน้องก็สิพาเขาไปครับผมเขาไปขี่รถเลาะอ้อมเขื่อนตาเกาครับผมข้างๆสามารถขี่รถ ชมวิว ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศได้ครับผมเข้าไปบริเวณด้านนี้เนาะครับเนาะไปครับผม นี่ก็ เป็นบรรยากาศอีกด้านหนึ่งของเขื่อนตาเกานะครับเนาะตรงนี้ก็เป็น ที่ดูดน้ำประปาครับไว้ใส่ เขตพื้นที่อำเภอกาบเชิงครับผมเทศบาลอำเภอกาบเชิง ทางบุญก็ตกเบ็ดกันอยู่ครับผม สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับเด้อครับผมอำเภอเขื่อนตาเกาอยู่บ้านเขื่อนแก้วอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม นะครับผม <coughs> ก็สิพาขี่รถเลาะบรรยากาศไปข้างๆกันแหละครับผมไป ครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจครับผมเขื่อนตาเกาอำเภอกาบเชิงนี่ก็บ่แพ้ <coughs> ที่พักตากอากาศ อีกหลายๆหม่องนะครับเด้อบรรยากาศธรรมชาตินี่ก็อุดมสมบูรณ์ครับผมทิวทัศน์ก็สามารถขี่มาได้ครับผมบริเวณ สันเขื่อนครับผมคันเป็นช่วงเวลาหน้าฝนน้ำขึ้นนี่ก็บริเวณแถวนี้ก็ขี่รถมาบ่ได้นะครับเด้อ ช่วงนี้ก็สามารถขี่เข้ามากันได้เนาะครับเนาะ <coughs> บรรยากาศครับผม พากันมาท่องเที่ยวได้ครับผมช่วงนี้พนักงานทำความสะอาดเพิ่นก็บ่ทันมีมาปานใดครับผมเพราะว่าเพิ่นก็มาเก็บ ความสะอาดนี่ก็ อาศัยว่ามาเก็บกันยามเช้าเนาะ บรรยากาศครับเนาะ ครับผมสำหรับนัก ท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจครับผมเขื่อนตาเกาอำเภอกาบเชิงนี่ก็บ่แพ้ <coughs> ที่พักตากอากาศ อีกหลายๆหม่องนะครับเด้อบรรยากาศธรรมชาตินี่ก็อุดมสมบูรณ์ครับผมทิวทัศน์ก็สามารถขี่มาได้ครับผมบริเวณ สันเขื่อนครับผมคันเป็นช่วงเวลาหน้าฝนน้ำขึ้นนี่ก็บริเวณแถวนี้ก็ขี่รถมาบ่ได้นะครับเด้อ ช่วงนี้ก็สามารถขี่เข้ามากันได้เนาะครับเนาะ <coughs> บรรยากาศครับผม พากันมาท่องเที่ยวได้ครับผมช่วงนี้พนักงานทำความสะอาดเพิ่นก็บ่ทันมีมาปานใดครับผมเพราะว่าเพิ่นก็มาเก็บ ความสะอาดนี่ก็ อาศัยว่ามาเก็บกันยามเช้าเนาะครับเนาะ บรรยากาศครับเนาะ สำหรับเขื่อนตาเกานะครับผมบรรยากาศบริเวณรอบข้าง สามารถมาตกเบ็ดตกปลาได้ครับผมบรรยากาศเนาะสันเขื่อนครับผมนี่ สามารถขี่รถกันเข้ามาได้ครับผม พา รีวิวเกี่ยวกับเขื่อนตาเกาบรรยากาศ อาหารอร่อย ครับผมสำหรับเขื่อนตาเกานะครับนี่ขี่มาอยู่บรรยากาศ สวยธรรมชาติสร้าง อ้าว ควายน้อยใคร ควายน้อยใคร มา ครับผมนี่ครับผมนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันหลายครับผมว่าเป็นเด็กเด็กเด็กแดงเด็กหน่อยวัยรุ่นสาวกัน ไปครับผมไป กันไป เริ่มกันมาหลายแล้วครับผมไป นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวมาอันนี้กันหลายนะครับเนาะไปเอา วัยรุ่นวัยหยัง วันหยุดครับผม สุดยอดแล้วครับพี่น้อง ผู้สาวซ้ำหน่อยผู้เบา ซ้ำใหญ่ ผู้เบาซ้ำหน่อยก็พากันมาเล่นมาหัวกันครับผม บางคนก็มาตากอากาศบางคนก็มา จีบหนุ่มจีบสาวกันใหม่ๆครับผมสมัยก่อนกะผมก็มานี่แหละครับผมไปพี่น้องไปสันเขื่อนแล้วก็ออกไปเลยนะครับพี่น้องเนาะจะได้กะฝาก มาที่เขื่อนตาเกาว์กาบเชิงไงเด้อครับเด้อ ตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม อ้าวลูกพี่โป้ง พี่โป้งมาถึงป่า ดู ยอดครับ คลองส่งน้ำนี่ก็ส่งไปพุ่นครับผมจุดที่บ้านตะเคียนครับผมตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงครับผม จังหวัดสุรินทร์เฮาครับ คลองส่งน้ำเพื่อระบายน้ำเพื่อทำการเกษตร ปลูกข้าวนาปังครับผมสามารถเฮ็ดนาปังกันช่วงนี้ครับเนาะว่าจะเป็นบ้านเขื่อนแก้วบริเวณจาก หลังเขื่อนลงไปเนี่ยครับผมส่งน้ำไปนี่เขาก็ทอกสอดขึ้นมาหมดแล้วครับ บ้านเขื่อนแก้วแล้วก็มีบ้าน <coughs> กาบเชิงที่แล้วก็ บ้านไม้ลงบ้าน น้อยลมเย็นครับผมบ้านน้อยลมเย็น บ้านน้อยลมเย็น แล้วก็บ้านตะเคียนบ้านตะเคียน บ้านโนนมะเขือนี่ครับผมที่เฮ็ดนาปรังกันเนาะครับเนาะ เกษตรกันครับผม ที่ได้รับ ผลประโยชน์จากเขื่อนตาเกาว์กาบเชิงครับผม สามารถแวะเข้ามาเที่ยวได้ครับผมสำหรับ คลิปนี้บ่าวน้องก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมจะได้ก็ฝากติเตือน เข้ามาทางรายการได้ด้วยครับพี่น้องฝาก ติดตามผลงานกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงกำลังใจให้บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตร สู่ต่อไปครับผมเข้าไปนี่ก็เป็นอำเภอกาบเชิงครับผม ปิดข่าวครับผม พอกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งครับผม